วาสนา แก้มบุ๋มปรียาดารับทรัพย์แพทย์ถูกลอตเตอรี่รับวันเกิดสิบใบจุกจุกงานนี้ เอฟ ซี แซว ได้พี่พีทไปแล้วยังจะถูกหวยอีก เรียกได้ว่าเตรียมตัวเป็นว่าที่เจ้าสาวแล้วสำหรับนักแสดงสาวมากความสามารถอย่างแก้มบุ๋มปรียาดา ที่ถูกหวานใจอย่างหนุ่มพีทกันตพรทายาทหมื่นล้านรุ่นที่สองของธุรกิจโรงพยาบาลดัง คุกเข่าเซอร์ไพรส์ขอแต่งงานท่ามกลางบรรยากาศสุดโรแมนติกบนเกาะพะงัน หลังจากคบหากันมานานกว่าสี่ปี อีกทั้งยังมีการจุดพลุฉลองอย่างอลังการ ด้านแก้มบุ๋มซึ้งถึงข้นกลั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่ แถมยังมีโมเมนต์โชว์แหวนเพชรเม็ดเป้งจนแสบตา จนเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมา เป็นวันคล้ายวันเกิดของแก้มบุ๋มด้านพี่พีทก็จัดหนักจัดเต็มทำเซอร์ไพรส์มอบชุดเครื่องเพชร ทั้งสร้อยและต่างหูชุดใหญ่เป็นของขวัญวันเกิด รวมไปถึงเลือกร้านอาหารดินเนอร์ร้านเดียวกับเมื่อสี่ ปีที่แล้วที่ขอเป็นแฟนอีกด้วย วาสนา แก้มบุ๋มถูกลอตเตอรี่สิบใบจุกๆล่าสุดบอกเลยว่าวาสนาแก้มบุ๋มจริงๆ เพราะหวยงวดวันที่หนึ่งธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เธอถูกรางวัลเลขท้ายสองตัว จำนวนแปดใบและเลขท้ายสามตัวจำนวนสองใบรวมทั้งหมดสิบใบพร้อมระบุแคปชั่นเอาไว้ว่า รอบก่อนไม่ถูกเลยรอบนี้มันมาแกละวาสนาฉัน งานนี้ด้านคนในวงการและแฟนๆแห่เข้ามาคอมเมนต์กันรัวๆอาทิ สองหมื่นสี่พัน กรุบกรุบได้พี่พีทไปแล้วยังจะถูกหวยอีกหรอ เกินไปปอปอปอ ดวงมาแบบตั้งรับไม่ทันจริงๆค่ะ สุดปัง คุณแก้มบุ๋มปังปุริเย่อีกแล้ว ปังมากค่ะ ทั้งสามตัวสองตัวเลย ปังมากแม่ วาสนาของแท้เลยค่ะ ปังฉุดไม่อยู่จริงๆค่ะ ปีนี้เป็นปีที่กอบอปังมากๆปังทุกเรื่องไปเลยจ้าขอให้ปังปังตลอดไปนะเป็นต้น